สวัสดีค่ะสเปครบเคลียเนอะวันนี้น้องปีโคตรจากรวยนะคะ ถึงเวลากลับกรุงเทพคืนแล้ว ป๊าป๊าตอนเช้าวันนี้นะคะ ออกกะมานะคะทำงานนะคะ ก็มุ่งหน้ามารับลูกเมียที่สุพรรณนะคะ ทุกคนคะตอนกลับที่จะไปกรุงเทพนะคะ ก็ได้มาแวะไหว้พระที่วัดไผ่ลงวัวก่อนนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนคะวัดไผ่ลงวัวนะคะ น้องปีก็ได้ถ่ายให้ทุกคนดู เป็นสถานที่ไม่ได้แบบว่ารอบทั้งวัดนะคะ ก็อีกมุมหนึ่งนะคะ ทุกคนคะสถานที่ที่วัดไผ่ลงวัว น้องปีอยากจะบอกว่ามาเที่ยวกันเลยค่ะ ทุกคนคะเป็นวัดที่ใหญ่โตมโหฬารมาก เนื้อที่เยอะมากๆ ให้เราได้ทำบุญนะคะ หรือให้เราได้มาถ่ายรูปนู่นนี่หรือแวะมาซื้อของฝากได้นะคะ ทุกคนค่ะปลาสลิดผักก็ถูกนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะทุกคนค่ะป๊าป๊าก็พาขี่รถมาไหว้พระองค์ใหญ่นะคะ น้องปีบอกว่าเวลาขี่รถผ่านทุกทีเลย ก็จะเห็นพระองค์ใหญ่นะคะ ก็อยากได้มากราบไหว้ป๊าป๊าว่าเดี๋ยวจะพาไปจอดตรงมุมที่มีพระองค์ใหญ่ ๆ ที่น้องปีเห็นประจำนะคะ เวลาผ่านทุกทีนี่แหละค่ะ องค์สวยมากเลย น้องปีก็มาถึงในกรุงเทพแล้วนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เวลาผ่านตรงกรุงเทพตรงนี้ขึ้นทางด่วนมา น้องปีจะชอบถ่ายคลิปอย่างนี้ให้ทุกคนดูนะคะ คิดถึงตอนน้องปีมังทำงานกรุงเทพใหม่ๆนะคะ แถวเจริญนคร น้องปีก็เวลามีงานนะคะ ที่กรุงเทพมีงานหรือปีใหม่ เขาจะจุดพลุน้องปีตอนมืดๆจะขึ้นเป็นบนดาดฟ้าแล้วก็ดู ไฟแสงสีมันสวยดีนะคะ ทุกคนคะเนาะ นี่นะคะเราก็ถ่ายรูปไว้นะคะ ทุกคนคะเก็บไว้ดูนะคะ นี่น้องตาลกับพี่ต้นไม้เจอแอร์รถไปนะคะ ก็หลับปุ๋ยเลยค่ะทุกคน หลับสบาย
มาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนคะ <sighs> นี่นะคะ สั่งของไว้นะคะป๊าป๊าก็ยังไม่แกะ บอกว่าค่อยให้น้องปีมาแกะนะ เป็นที่นอน